สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมอยู่กับรถกระบะ 4 ประตูตัวยกสูงเกียร์อัตโนมัตินะครับ ใครที่อยากได้รถยนต์มือเดียว ป้ายแดง ไมล์น้อยๆ คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 120,000 กว่ากิโลเมตรแท้นะครับ เจ้าคันนี้ก็คือ Ford Ranger Wildtrak นะครับ เป็นตัวท็อปสุด ตัวรถเนี่ยเป็นปี 2014 นะครับ ก่อนจะไปชมรายละเอียดของเจ้า Ranger คันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ผมรบกวนนิดนึงช่วยกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ปุ่ม Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับ Ranger Wildtrak High Rider 2.2 Gear Auto คันนี้นะครับ สีสันภายนอกมาในสีส้มสีเดิมโรงงานนะครับ ซึ่งสีสันโดยรวมนะครับ ถือว่าเรียบร้อยมากๆนะครับ รถเป็นสีเดิมไม่เคยเปลี่ยนสีนะครับ ปัจจุบันก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ เป็นรอยขีดข่วนตามการใช้งานทั่วไปนะครับ เรามาดูรายละเอียดด้านหน้ารถกัน กระจังหน้านะครับยังคงเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ สภาพสีสันสวยงามนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ โคมไฟหน้าของเดิมสภาพสวยใสนะครับ ไม่มีแตกลายงาไม่มีคราบน้ำเข้ารุ่นนี้เขาก็จะมาพร้อมกับสปอตไลท์ที่ด้านล่างนะครับ เราขยับมาดูด้านข้างของตัวรถกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงจากโรงงานนะครับ มีบันไดข้างมาให้เป็นของเดิมไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ที่ประตูทั้งสองฝั่งก็จะมีสติกเกอร์ตัวหนังสือ Wildtrak ติดไว้อยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ สามารถปรับพับแล้วก็ปรับเลนได้ด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ กันสาดประตูติดมาเรียบร้อยทั้ง 4 บาน ตัว Wildtrak ก็จะมีชุดแต่งมานะครับ ที่ด้านบนก็จะเป็นราวหลังคาหลังนะครับ แล้วก็ที่กระบะด้านหลังเขาก็จะมีเป็น sport bar มาให้นะครับ ของพวกนี้เป็นของที่ติดตั้งมาจากโรงงานมีเฉพาะในตัว Ranger Wildtrak เท่านั้นนะครับ ตัวยกสูง High Rider นะครับ สติกเกอร์ระบุรุ่นไว้ชัดเจน ที่ด้านท้ายนะครับ โคมไฟทั้งสองข้าง สภาพสวยใสสีไม่มีซีดไม่มีแตกร้าวนะครับ ก็จะมีโลโก้เป็น character ของเขาเลยโลโก้แล้วก็สติกเกอร์ชิ้นใหญ่ๆ ติดอยู่ที่ฝาท้าย กันชนล่างก็จะเป็นของเดิมตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อย เรามาเปิดฝาท้ายดูพื้นที่ด้านบนกระบะกันนิดนึงนะครับ พื้นปูกระบะสภาพเรียบร้อยมากนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็บ่งบอกได้เลยว่ารถไม่ได้ใช้งานบรรทุกหนักนะครับ รถคันนี้ไม่ได้ใช้งานหนัก พื้นผิวของตัวพื้นปูกระบะเอง ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสวยงามไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ ก็รุ่นนี้เขาก็จะมีช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์มาให้นะครับ มาดูตะเข็บด้านหลังกันนิดนึง รถหน้าหลังเดิมนะครับ ตะเข็บเดิมๆรอยอาร์คเนี่ยคมชัดมากๆ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าทั้งสองฝั่งนะครับ รวมถึงซีลของฝาท้ายด้วยนะครับ ซีลเดิมๆนะครับ พื้นกระบะไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับ ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายของเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ ก็เปิดง่ายปิดง่ายนะครับ เสียงเปิดปิดเพราะทีเดียว ซึ่งลักษณะของสีสันและก็รายละเอียดรอบนอกนะครับ อยู่ในเกณฑ์ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 90-95% นะครับ มาดูแม็กและก็ยางกันนิดนึงนะครับเนี่ยล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กของ Ford ขนาด 17 นิ้วนะครับ ยางทั้ง 4 เส้นก็ปีเป็นปี 2020 นะครับ แต่ว่าดอกยางถือว่าค่อนข้างลึกแล้วก็ยังหนาอยู่ ในส่วนของพวกคัสซีใต้ท้องนะครับ รถคัสซีสวยไม่มีผุคัสซีไม่แดงนะครับ ไม่มีดินแดงนะครับ รถก็ใช้งานอยู่ในเมืองเป็นหลักอยู่แล้ว ครับใต้ท้องก็แห้งๆ ไม่มีน้ำมันหยด ไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ พวกยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงต่างๆ อยู่ครบทุกชิ้น เรามาดูสภาพภายในห้องโดยสารกันต่อนะครับ เบาะโดยสารทั้งคันเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ก็จะถูกเดินด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ ที่หัวหมอนของเบาะคู่หน้าก็จะมีโลโก้ Wildtrak ปักไว้ให้นะครับ สภาพของภายในถือว่ายังสดแล้วก็ยังสะอาดนะครับ เบาะทุกตัวยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เบาะสวยมากๆ แต่ว่าเบาะซ้ายนะครับ เบาะข้างคนขับก็อาจจะมีริ้วรอยมีตำหนิบ้างนิดหน่อยนะครับ คอนโซลและช่องแอร์หน้ากากแอร์ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับ สวิตช์ควบคุมการทำงานของเครื่องเสียงที่เป็นตัวเลขหรือว่าตัวหนังสือเนี่ยก็ไม่มีหลุดไม่มีลอก ระบบแอร์ยังเป็นแบบ manual นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยของเดิมแบบหุ้มหนังนะครับ สภาพหนังหุ้มพวงมาลัยยังสวยมากๆนะครับ ไม่มันไม่ลอก แล้วก็คันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction ด้วย แผงประตูทั้ง 4 บานก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นแผงประตูสี two-tone ชิ้นงานพลาสติกเนี่ยเป็นสีเทานะครับ แล้วก็จะถูกหุ้มด้วยนวมสีดำตะเข็บสีส้ม เช่นเดียวกับเบาะ เบาะด้านหลังก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่แล้วก็สะอาดนะครับ คันนี้ภายในสวย ภายในไม่โทรมนะครับ พวกฝ้าเพดานก็ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีร่องรอยของการเขียนยันการปิดทองนะครับ ระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ ใช้งานได้ครบทุกตำแหน่ง เรามาดูรายละเอียดในห้องเครื่องยนต์กันต่อนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail 2,200 ซีซีที่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับคันนี้เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่ได้มีการปรับแต่ง modify อะไรมาทั้งสิ้นนะครับสติกเกอร์บาร์โค้ดก็ยังติดไว้อยู่อุปกรณ์ต่างๆภายในห้องเครื่องอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับ กระติกพักน้ำนะครับยังใสๆอยู่เลยนะครับไม่เหลืองไม่ดำไม่มีแตกลายงาโครงสร้างของตัวรถรถหน้าหลังเดิมนะครับคันนี้ คานหน้าเดิมนะครับ mark ตัวหนังสือที่คานหน้าอยู่ครบทั้งสองฝั่ง นะครับแล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวานะครับเดิมๆเลยนะครับ รถ body สวยมากๆส่วนฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงของเดิม original จากโรงงานมีโลโก้ Ford ประทับเอาไว้แล้วก็คันนี้เป็นรถที่น็อตไม่ขยับนะครับไม่ว่าจะเป็น น็อตฝากระโปรงนะครับหรือว่าน็อตแก้มนะครับ หัวน็อตคมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการถอด แผ่นกันความร้อนทั้งที่บริเวณด้าน หลังของฝากระโปรงแล้วก็ด้านหลังเครื่อง ทุกชิ้นยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงการทำงานของเครื่องยนต์กันดูนิดนึงนะครับกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทของเดิมจากโรงงานนะครับระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับเราดูเลขไมล์กันนิดนึง ก็ปัจจุบันรถคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ 120,000 กว่ากิโลเมตรแท้นะครับคันนี้รถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์ด้านหน้าห้องเครื่องกันครับ สำหรับเสียงของเครื่องยนต์นะครับถือว่ารถเสียงเครื่องเงียบมากนะครับเครื่องเสียงยังนิ่มไม่มีเสียงเคกไม่มีเสียงผิดปกตินะครับแล้วก็ผมดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาเมื่อสักครู่นะครับรถเครื่องยังแน่นๆนะครับเครื่องไม่หลวมเพราะว่าไม่มีควันไม่มีไอหรือว่าน้ำมันกระเด็นออกมาจากตัวของก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับส่วนระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับก็เปลี่ยนนุ่มนวลทุกเกียร์ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดของเจ้า Ford Ranger Wildtrak ปี 2014 เจ้าของมือเดียวไมล์แท้ 120,000 กว่ากิโลเมตรนะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้รถไมล์น้อยๆสภาพสดๆไม่ช้ำไม่โทรมก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับนัดหมายดูรถได้ทุกวันพิกัดของร้านเราเนี่ยอยู่ที่ซอยนวมินทร์ 74 อยู่ที่กรุงเทพนะครับส่วนราคาขายนะครับผมขออนุญาตเปิดราคาเอาไว้ที่ 319,000 บาทนะครับผม โดยที่ช่องทางการติดต่อนะครับ ทุกท่านสามารถดูได้ที่ด้านล่างของหน้าจอเลยนะครับ ผมจะขึ้นเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ สามารถโทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกันได้นะครับ แล้วก็การรีวิวเจ้า Ford Ranger Wildtrak คันนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ